สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบ สองข้อด้วยกันนะครับเรื่องของการถวายผลแรกซึ่งมีความสำคัญมากนะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าสุภาษิตบทที่สามข้อที่เก้าข้อที่สิบ จงถวายเกียรติแด่พระยาเวห์ด้วยทรัพย์สมบัติของเจ้าและด้วยผลแรกแห่งพืชผลทั้งหมดของเจ้า แล้วยุ้งฉางของเจ้าจะเต็มเปี่ยมและถังเก็บเหล้าองุ่นของเจ้าจะล้น โปรดฟังอีกครั้งครับ จงถวายเกียรติแด่พระยาเวห์ด้วยทรัพย์สมบัติของเจ้าและด้วยผลแรกแห่งพืชผลทั้งหมดของเจ้าแล้วยุ้งฉางของเจ้าจะเต็มเปี่ยมและถังเก็บเหล้าองุ่นของเจ้าจะล้น พี่น้องครับการถวายผลแรกก็คือส่วนแรกเพื่อที่จะรับพระพรครับ หลักการก็คือว่าเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการถวายของเราพี่น้องครับเมื่อเรายิ่งถวายนะครับมากเท่าไหร่ก็หมายความว่าเรากำลังถวายเกียรติพระเจ้ามากเท่านั้นเพราะอะไรครับเพราะเหตุผลที่ว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งเราเป็นเพียงแค่ผู้ดูแลหรือคนต้นเรือนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า steward ครับ steward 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 นะครับไม่ใช่เจ้าของแท้ครับเพราะฉะนั้นการถวายเป็นการยอมรับสิทธิอำนาจสูงสุดยอมรับสิทธิขาดของพระองค์ในการเป็นเจ้าของครับ ประเด็นต่อไปก็เป็นเหตุผลก็คือว่าผลแรกหมายความว่าอย่างไงผลแรกก็คือส่วนแรกและดีที่สุด ไม่ใช่ของเหลือครับแต่เป็นการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้าเป็นการประกาศความเชื่อว่าพระองค์จะจัดเตรียมที่เหลือให้พอเพียงเสมอ พี่น้องเวลาถวายนะครับเราจะขอบคุณพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะเราถวายส่วนแรกเป็นส่วนที่ดีที่สุดแล้วส่วนที่เหลือๆอยู่นั้นคือการไว้วางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่เหลือให้พอเพียงและดีที่สุดสำหรับพวกเราแต่ดีที่สุดต้องถวายพระเจ้าครับ ประเด็นต่อไปก็คือการถวายพี่น้องรู้ไหมครับว่าเป็นการนมัสการพระเจ้า หลายครั้งทีเดียวนะครับเราแยกรายการการถวายทรัพย์ออกจากการนมัสการพระเจ้าซึ่งไม่ถูกต้องครับการถวายคือการตอบสนองพระองค์ด้วยสิ่งของทางกายภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นพืชผลไม่ว่าจะเป็นธัญญาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกายภาพนั้นที่เราทำถวายพระเจ้านะครับ และรวมทั้งพฤติกรรมของเรารวมทั้งการทำงานของเราการรับใช้พระเจ้าของเรานี่คือการถวายและการถวายพระเจ้านั้นคือการนมัสการพระเจ้าในแง่หนึ่งการถวายไม่ใช่การซื้อพระพรนะครับไม่ใช่เป็นการขายพระพรไม่ใช่ครับแต่เป็นการตอบสนองต่อพระคุณที่ได้รับแล้วเพราะฉะนั้นนั่นคือการถวายถวายสิ่งแรกหรือถวายผลแรกนะครับผมจะขอขยายความครับว่าการถวายผลแรกนั้นมันจะต้องมีอะไรบ้างหลักการสำคัญของการถวายผลแรกนั้นก็คือให้ส่วนแรกซึ่งเรียกว่า priority นะครับ อย่าไปให้ส่วนที่เหลือ เราต้องเป็นการจัดลำดับความสำคัญวางพระเจ้าไว้เหนือสิ่งอื่นใดวางพระเจ้าไว้เหนือความมั่นคงมั่นใจส่วนตัว ความมั่งคั่งส่วนตัว เราต้องให้ก่อน แล้วแทนที่จะรอดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ พี่น้องครับ เป็นการทดสอบความเชื่อของเรานะครับ ว่าเราต้องให้ก่อน แทนที่จะรอดูว่าจะเหลือเท่าไหร่ พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหญิงม่ายนะครับ หญิงม่ายมีเงินอยู่แค่สองสตางค์เท่านั้นเอง เขาถวายหมด เพราะก็ไม่สนใจว่าจะเหลือเท่าไหร่ พี่น้องครับ นั่นคือหัวใจที่ให้พระเจ้าเป็น priority เป็นมาอันดับหนึ่ง ประการต่อไปก็คือว่า quality ครับ นอกจาก priority แล้วก็คือ quality quality ก็คือคุณภาพให้ส่วนที่ดีที่สุด ในยุคพระคัมภีร์นะครับ เป็นยุคเกษตรกร เกษตรกรรม เลือกพืชผลที่ดีที่สุด สดที่สุด ดีที่สุด ให้พระเจ้า ให้ก่อนที่ขายออกไปครับ ให้ก่อนที่จะมากินเอง เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้เราสามารถปรับใช้ก็คือว่า ถวาย ถวายทรัพย์จากรายได้แรกที่รับ บางท่านบางคนนะครับ ได้บอกว่าเงินเดือนเดือนแรกถวายพระเจ้าครับ เงินเดือนนัดแรกถวายพระเจ้าครับ เงินเดือนในปีนั้น หัวปีเลยครับ ก็คือเดือนมกราคมถวายพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นให้เลือกจากสิ่งที่มีอยู่ และมีค่ามากที่สุด อย่าไปเอามาจากสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับ ประเด็นต่อไปก็คือว่าเราต้องให้ด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้า นั่นคือทัศนคติที่ดี การมีทัศนคติในการถวายผลแรกว่าเป็นการนมัสการพระเจ้า ไม่ใช่ธุรกรรมแลกเปลี่ยนกับพระเจ้านะครับ ให้เราที่จะมอบหัวใจก่อน ให้มาก่อนจำนวน จำนวนคืออะไรครับ จำนวนก็คือปริมาณครับ ให้เรามีคุณภาพ เรามี attitude เรามีหัวใจทัศนคติที่ดี เพราะว่าเราถวายเพราะขอบคุณพระเจ้า ตัวอย่างในพระคัมภีร์นะครับ คายินอาเบล เราจะเห็นนะครับ อาเบลถวายผลแรกของฝูงสัตว์พร้อมไขมันที่ดีที่สุดพระเจ้าพอพระทัย ชนชาติอิสราเอลครับ พระเจ้าสั่งให้พวกเขานั้นนำผลแรกหรือรวงแรกมาถวายพระเจ้า เมื่อข้าวในนานะครับ ได้เกิดผลนะครับ เป็นรวงเป็นเมล็ดข้าวรวงแรกครับ มาถวายพระเจ้า และห้ามใช้ก่อนถวาย พระเยซูถูกเรียกว่าเป็นผลแรกของผู้ที่ล่วงหลับไปแล้ว หมายความว่าพระองค์คือสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าตั้งไว้พระประทานให้กับเรา นั่นคือพระองค์ทรงเป็นผู้แรกที่คืนพระชนม์แล้วไม่ตายอีกเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ให้เรามาพิจารณาดูชีวิตของเรานะครับ ด้านการเงินเราได้รับเงินเดือนหรือรายได้ ในปีปีหนึ่งนะครับ เราถวายผลแรกมากน้อยแค่ไหน เราแยกส่วนเพื่อถวายก่อนค่าใช้จ่ายอื่นๆหรือเปล่า เราไม่เหลือ ไม่รอเหลือแล้วค่อยให้หรือเปล่า พี่น้องครับ ถ้ารอเหลือแล้วค่อยให้พี่น้องครับ นั่นขัดแย้งกับหลักการผลแรกนะครับ ด้านการเงินไปแล้วนะครับด้านเวลาบ้าง เราให้เวลาที่ดีที่สุด ของวันกับพระเจ้าหรือเปล่าเช่น เพื่อการเฝ้าเดี่ยวการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์ครับ และหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องถวายพระเจ้าด้านเวลาของเรา ด้านทักษะความสามารถครับ เราจะใช้ความสามารถความคิดสร้างสรรค์พลังงานช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพื่อรับใช้พระเจ้าหรือเปล่า อย่าไปใช้เวลาที่เราเหนื่อยที่สุดแล้วค่อยทำนะครับ พระคัมภีร์บอกว่ายุ้งฉางของเจ้าจะเต็มเปี่ยมถ้าเราถวายผลแรกที่ดีและถูกต้องถังเก็บเหล้าองุ่นของเจ้าจะล้นครับถ้าเรามีใจกับพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็จะอวยพรเราถ้าเรามีหัวใจที่เราถวายพระเจ้าพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีที่สุดของพระองค์ให้กับเราเหมาะสมกับเราแต่ละคน พี่น้องครับขอให้เรามีใจกับพระเจ้านะครับในการถวายผลแรกปรับทัศนคติของเราใหม่ ถ้าเราไม่ถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้เราถวายสิ่งที่ดีที่สุดครับถ้าเราไม่ได้ถวายด้วยความเต็มใจให้เรากลับมาถวายด้วยความเต็มใจครับ พระคัมภีร์บอกว่าให้เราถวายเกียรติพระเจ้าด้วยการแสดงออกด้วยความยำเกรงด้วยความเคารพและด้วยการถวาย ยอมรับว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของทุกอย่างที่เรามี อย่าสรรเสริญพระเจ้าแค่ปากนะครับแต่ให้เรากระทำการถวาย ที่ชัดเจน โดยการใช้ทรัพย์ใช้ผลผลิตเพื่อถวายแด่พระองค์ ในสมัยโบราณโปรดอย่าลืมครับว่าหมายถึงอะไรหมายถึงทรัพย์สมบัติที่เงินทองฝูงสัตว์ผลผลิตจากไร่นาและในเวลานี้ก็หมายถึงรายได้ของเราเงินเดือนของเราทรัพยากรของมีค่าต่างๆมากมายเหลือเกินพี่น้องครับเราเป็นคนดูแลครับ เราต้องให้ส่วนที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้าอย่าไปให้ส่วนเหลือนะครับแล้วโปรดอย่าลืมว่าการถวายนั้นคือการนมัสการพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรเรานะครับให้เราได้รับพระพรจากการถวายของเราถวายด้วยหัวใจถวายชีวิตให้เป็นเครื่องบูชาอุทิศตัวถวายตัวให้พระองค์ทรงพอพระทัย ขอพระเจ้าอำนวยพระพรให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ขอสอนข้าพงหลายในการถวายเพื่อที่ให้ยุ้งฉางของข้าพงหลายนั้นจะล้นออกมาไหลออกมาเพื่อเป็นพระพรให้กับคนอื่นๆอีกต่อไปขอพระเจ้าอวยพรในการถวายทรงนำในการถวายของพวกข้าพงหลายไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติและรวมทั้งการถวายชีวิตถวายตัวให้กับพระองค์ด้วยกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่เดือนพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
เข้ามาด้วยใจที่ทอม จะยอมพระองค์ทุกอ อย่าง หมดทั้งหัวใจ และร่างกาย โปรดนำให้ข้าเข้าใจ เพื่อเดินในน้ำพระทัย อยู่ในแผนการ ของพระองค์ ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับ พระองค์ เข้ามาด้วยใจ ที่ทอม จะยอมพระองค์ทุกอย่าง หมดทั้งหัวใจ และร่างกาย โปรดนำให้ข้าเข้าใจ เพื่อเดินในน้ำพระทัย อยู่ในแผนการ ของพระองค์ ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับ พระองค์ผู้เดียวที่ข้าวางใจ คือองค์พระผู้ไถ่ ข้าเป็นของพระองค์ตลอดไป ผู้เดียวที่ข้าวางใจ คือพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าเป็นของพระองค์ตลอดไป ถวาย ทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับ พระองค์ เพื่อพระองค์ ของพระองค์ ถวายให้กับ พระองค์